สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 19 มกราคม 2566 คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าอนุทินศูนย์รวมบาทาก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นเนี่ยครับมาอ่านลง ทางด้านช่อง THA Internews ให้สมาชิกนั้นได้รับฟังรับทราบในข้อมูลที่ เป็นรายละเอียดนะครับโดยคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ว่ากราบอาลัยศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะต่อการจากไปของท่านในวัย 87 ปีเมื่อวานก็คือ 18 มกราคม 66 และขอแสดงความเสียใจกับอดีตนายก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะต่อการสูญเสียคุณพ่อ 17 นาฬิกาที่ 19 มกราคมประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพณวัดเทพศิรินทราวาส ราชวรวิหารและพิธีสวดพระอภิธรรมถึง 25 มกราคมครับ เชื่อว่าเมื่อเอ่ยชื่อโรงพยาบาลบำราศนราดูรทุกคนรู้จักยิ่งตอนโควิดระบาดด้วยแล้วชื่อนี้ประหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนทั้งติดไม่ติดโควิดเพราะโรงพยาบาลบำราศนราดูรที่เป็นสถานบำราศนราดูรทุกวันนี้ต้นกำเนิดจากโรคระบาดครั้งใหญ่ที่เกิดในกรุงเทพเมื่อปี 2502 ยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ลุงของคุณหมออรรถสิทธิ์นี่แหละครับคือพระบำราศนราดูรผู้เป็นทั้งปลัดสาธารณสุขและรัฐมนตรีสาธารณสุขขณะนั้นได้ย้ายโรงพยาบาลโรคติดต่อจากดินแดง ที่ถือว่าสุดแดนกรุงเทพสมัยนั้นไปสร้างใหม่เป็นสมรภูมิรับมืออยู่ที่นนทบุรี และจากโรงพยาบาลวันนั้นเป็นสถาบันบำราศนราดูรสังกัดกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอยู่ทุกวันนี้พระบำราศนราดูรนายแพทย์หลงเวชชาชีวะก็คือพี่ชายของพ่อศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถสิทธิ์ผู้วายชนนี่แหละคือผู้ให้กำเนิดตระกูลเวชชาชีวะเป็นชาวจีนสัวเถาเข้ามาอยู่ในไทยนอกจากค้าขายแล้วมีความรู้ทางแพทย์ได้เข้ารับราชการในกระทรวงสาธารณสุขจนได้รับพระราชทานนามสกุลเวชชาชีวะ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบำราศนราดูรเป็นหมอสืบตระกูลต่อมาจนได้รับตำแหน่งทั้งปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีสาธารณสุขอรรถสิทธิ์เวชชาชีวะผู้เป็นหลานเดินตามเส้นทางคุณลุงเรียนแพทย์เป็นศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทและระบบสมองของไทยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล นายกราชบัณฑิตยสถานและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่คือความเป็นมาย่อๆตระกูลเวชชาชีวะของคุณหมออรรถสิทธิ์ผู้เป็นบิดาอดีตนายกอภิสิทธิ์ก็เล่าสู่กันฟังในฐานะที่คุณหมออรรถสิทธิ์ท่านเมตตาผมเสมอท่านเคยให้การรักษาผมด้วยปกติอดีตนายกอภิสิทธิ์มาอวยพรวันครบรอบไทยโพสต์ทุกปีก็ถามไถ่ทุกครั้งได้ความว่าคุณพ่อท่านสบายดีทุกครั้งมาระยะหลังตอนคุณอภิสิทธิ์พักการเมืองก็พักการมาอวยพรวันครบรอบไทยโพสต์ไปด้วยก็เลยไม่ทราบข่าวคราวนักข่าวมาบอกบ่ายวานท่านอาจารย์หมอลาจากลูกศิษย์ลูกหาวิชาแพทย์และบรรดาลูกหลานไปแล้วผมรับรู้ด้วยอาลัยระลึกถึงท่าน จึงขอกราบส่งท่านอาจารย์หมอไว้ณตรงนี้ด้วย ไหนๆก็พูดถึงกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คุยถึงเจ้ากระทรวงปัจจุบันต่อซะเลยคือหมอหนูรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนั่นแหละเพราะดีเด่นดังแถมเป็นก้างขวางคอแลนสไลด์คนแดนไกลเขายิ่งช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งทั้งมิตรทั้งศัตรูเลยรวมหมู่รุมตื้มเป็นการสกัดดาวรุ่งแอนระแนะไปเลยก็เป็นอย่างที่หลวงวิจิตรวาทการว่าไว้ อันที่จริงคนเขาอยากให้เราดีแต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินเพราะเด่นเกินนั่นแหละฝ่ายรัฐบาลด้วยกันและฝ่ายค้านจึงรวมหัวเตะตัดขาพรบกัญชากัญชงด้วยแท็กติกบกพร่องโดยสุจริตสภาจึงล่มซ้ำซาก แต่ก็ไม่ต้องวิตกหวั่นไหวไปหรอกครับคุณหมอหนูเพราะเกมนี้ชาวบ้านรู้ดูออกว่าฝ่ายอิจฉาไม่แค่กลัวพรรคภูมิใจไทยของหมอหนูได้หน้าเท่านั้นถ้าพรบกัญชาผ่านแต่เขากลัวจะได้คะแนนนิยมชาวบ้านจะเฮกันไปเลือกคนพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะในอีสานนั่นแหละมากกว่าจะทำให้คนแดนไกลอดแลนสไลด์แล้วหมาของเขาก็จะพากันตายยกคอกพรรคอื่นๆก็เหมือนกันแม้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันก็เหอะประชุมครม.ทีแยกยิ้มให้กันแต่ต่างงัดมีดวางบนโต๊ะเรื่องอื่นเองมั่งข้ามั่งพอแบ่งกันได้แต่เรื่องพรบกัญชาเป็นทั้งน้ำตาทั้งคะแนนนิยมชี้ขาดถึงระดับว่าที่นายกคนที่30ขนาดนั้นจึงไม่มีพรรคไหนปล่อยให้หมอหนูเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปยิงประตูเป็นดาวซัลโวขวัญใจมหาชนคนคอกัญชาแต่ผู้เดียวจึงเห็นทั้งพวกเดียวกันและต่างพวกเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันก็หันมาสามัคคีรวมตีนยำพรบกัญชากัญชงสหูตาลายคาเขียงไปเลยฟันธงได้เลยว่าพรบกัญชาตายโคมไม่ผ่านสภาชุดนี้แน่ไปว่ากันใหม่ในรัฐบาลอนาคตโน่นเทินที่ไม่ผ่านสภาไม่ใช่ห่วงเด็กห่วงผู้ใหญ่จะบ้ากัญชากันทั้งเมืองหรอกก็อ้างปะหน้าให้มันดูสวยๆไปเท่านั้นเจตนาก็แค่เตะตัดขาภูมิใจไทยเพราะมันเด่นเกินแต่ในมุมมองผมแค่ภูมิใจไทยสามารถเอายันปิดปากหม้อที่ถ่วงน้ำแม่นาคไว้ร่วม100 ปีให้ออกไปผุดไปเกิดได้คือให้กัญชาพ้นบัญชียาเสพติดประเภท 5 แค่นั้นภูมิใจหมอหนูก็ทำเอาหัวหน้าคอกหมาแทบจะตัดหัวหมาในคอกไปต้มซุปล้างตีนแล้วไม่งั้นหมาสมุนไม่พลาดถึงขั้นยกครอบครัวหมาไปไล่หนูตีงูเห่าถึงศรีสะเกษหรอก ฉะนั้นพรบกัญชาผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ดีไม่มีทางลบกับภูมิใจไทยในทางตรงกันข้ามการที่ทั้งสภารวมหัวยำตีนใส่หมอหนูกลับทำให้กัญชาชนสงสารเห็นใจหมอหนูมากขึ้นภูมิใจไทยจะได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำยิ่งขึ้นด้วยซ้ำถามกันตรงๆพรรคไหนบ้างที่ไม่หวั่นไหวให้กับภูมิใจไทยต่อให้เพื่อไทยที่โม้จะแลนสไลด์นั้นก็เหอะก็ทำปากแข็งไปงั้นแหละที่จริงเยี่ยวแตกเหมือนอธิบดีกรมอุทยานในสภาพคาหนังคาเขากันแทบทุกพรรค อนุทินชาญวีรกูลนั่นต้องบอกว่าเรียนรู้ธรรมชาติการเมืองได้เร็วอ่านสถานการณ์ขาดและวางสถานะบทบาทตัวเองได้แหลมคมจึงเห็นอนุทินปี 62 กับอนุทินปี 65-66 เป็นคนละคนการก้าวเดินของคุณอนุทินจะเป็นลักษณะคนรู้เขารู้เราและรู้จักจังหวะของกาลเวลาจนเข้าถึงคำว่าผลไม้บ่มแก๊สสุกกับผลไม้สุกธรรมชาติคุณอนุทินเท่าที่ผมสังเกตตอนนี้อยู่ในช่วงสร้างสมประสบการณ์เพื่อให้ประสบการณ์นั้นเป็นผลึกที่เปล่งประกายเป็นบารมีออกมาจากตัวมันเองตำแหน่งนายกนั่นน่ะใช่ว่าพ่อมีเงินซื้ออาหารเม็ดเลี้ยงหมาได้มากหรือใช่ว่าใครมีเงินทุ่มซื้อเสียงได้มากก็เป็นได้ถึงเป็นได้ประเดี๋ยวประดาวก็ถูกถีบตกเก้าอี้มันต้องมีบารมีจากประสบการณ์ที่เป็นประชาชนและสังคมชาตินั้นเขายอมรับนั่นถึงจะเป็นได้ด้วยอยู่ได้ด้วยขี้หมูขี้หมาอย่างน้อยก็สัก8 ปี นี่เห็นว่ารัฐมนตรีอนุทินไปสวิตไม่ได้ไปซื้อนาฬิกามาแจกใครแต่เขาเชิญในฐานะผู้มีประสบการณ์ด้านปราบโควิดดังระดับโลกไปให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับเขาจึงสรุปคุณอนุทินจากแต่ละย่างก้าวได้คำเดียวว่าไม่เร่งเมื่อถึงเวลาสุกเองนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่คุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าวันที่ 19 มกราคม 2566 กับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับกับการมองการเมืองของคุณเปลวสีเงินมองคุณอนุทินเนี่ยนะครับว่าจังหวะก้าวเดินนั้นเนี่ยครับล้วนแล้วแต่มีจังหวะมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นเป็นการบ่มเพาะประสบการณ์เพื่อที่จะดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะวางตัวเองรับงานใหญ่นั่นก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยถัดไปหรือว่าในอนาคตข้างหน้าซึ่งโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้สูงจากสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั้นก็ สุดแต่ใจนะครับแต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนั้นมีโอกาสอย่างยิ่งนะครับในการที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศแต่อาจจะไม่ใช่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ก็อย่าประมาทภูมิใจไทยเพราะที่ผ่านมานั้นก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เห็นว่าเขาพูดแล้วเขาทำจริงครับ